มา อันนี้เป็นซ่อมแซมวัตถุจัดแสดงนะครับ อันนี้เป็นอีก quest หนึ่งที่มันอยู่ใกล้ๆเนาะผมรับมาพร้อมกัน มาไปดูสิ เจอกันอีกแล้วเซโร่ เอ้าอันนี้คือเป็นรายละเอียดที่เราต้องอ่านเหรอ ไม่นะฉันข้ามมันซะเต็มๆเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ คุณเป็นใครน่ะที่นี่คือห้องซ่อมบำรุงของพิพิธภัณฑ์ไม่มีอะไรให้ช่วยหรอกฉันคือคนที่คุณพาโลส่งมาช่วยงานน่ะฉันคือฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ของบรดกฉันชื่อซีโร่ คุณเพล่าส่งมาช่วยงานโอ้ฉัน นึกออกแล้วความจำของฉันนี่แย่จริงๆยินดีที่รู้จักฉันชื่อ โบริส เป็นเจ้าหน้าที่ซ่อมแซมโบราณวัตถุของพิพิธภัณฑ์ ขอโทษจริงๆที่เมื่อกี้ฉันจำคุณไม่ได้ ฉันมาช่วยซ่อม โบราณวัตถุ ฉันกำลังคิดอยู่เลยว่าคุณจะมาเมื่อไหร่มาเริ่มงานกันเลย เดี๋ยวผมจะเล่น quest เนี่ยแบบทีเดียวเนาะแล้วก็ตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สิ่งล้ำค่าแห่งเมืองหนาว จริงๆผมอยากจะย่อเอาก็เถอะแต่ผมว่าแม่ง รายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะว่ะ โอเคเรียบร้อยได้แล้ว
そういうことだったのか。
โบราณท่านนายเยี่ยมมาก ดีที่ได้คุณมาช่วยวัตถุจัดแสดงล็อตนี้ซ่อมแซมเสร็จก่อนกำหนด เดี๋ยวฉันจะ ไปคุยกับ การจัดแสดงกับ อันเบน และหลังจากนี้อย่าลืมแวะไปชม ผลจากความทุ่มเทของคุณที่ห้องจัดแสดงด้วยล่ะ มาเอายัดเข้าไป พนักงานพิพิธภัณฑ์ได้จัดวางวัตถุจัดแสดงไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ดูเหมือนว่าวัตถุชิ้นนี้จะสามารถจัดแสดงได้อย่างราบรื่นแล้ว เต้น เสร็จห้องแรกแล้ว